นี่เป็นรถ D-Max 2020 ครับผม นี้หาดใหญ่ นี่หาดใหญ่เขาชอบกันต้องจัดชุดใหญ่ นี่เป็นรถ D-Max 2020 ครับผม นี้หาดใหญ่ นี่หาดใหญ่เขาชอบกันต้องอุด ER พี่วัดบูธคันเร่งไฟฟ้าแผ่นกรองอากาศอุดน้ำ ที่สำคัญคือช่างล้ำ จัดชุดใหญ่